MEA Extra EP หนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอแบบประกันแบบใหม่ ที่ชื่อว่า สัญญาเพิ่มเติมค่ารักษาพยาบาล Extra หรือที่เราเรียกง่ายๆว่า สัญญาเพิ่มเติม MEA Extra นั่นเองค่ะ รายละเอียดได้แก่ หนึ่ง จุดเด่นผลิตภัณฑ์ สอง กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย สาม ลักษณะของแบบประกันภัย สี่ เงื่อนไขที่สำคัญ ห้า การกรอกใบคำขอและข้อมูลอื่นๆ เรามาดูเรื่องจุดเด่นผลิตภัณฑ์และกลุ่มลูกค้าเป้าหมายกันก่อนนะคะ จุดเด่นผลิตภัณฑ์ เรามาดูในเรื่อง หนึ่ง คุ้มครองหลากหลาย เลือกได้ตามใจคุณ ห้า แผนความคุ้มครองที่ให้ค่าห้องตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อวัน สูงสุดถึง หกพันสองร้อย บาทต่อวัน อุ่นใจเมื่อลูกรักป่วย ด้วยแผนความคุ้มครองสำหรับเด็กตั้งแต่อายุ หนึ่ง เดือน สอง คุ้มครองยาวถึงอายุ เก้าสิบ ปี อยู่เคียงข้างคุณยาวนาน อุ่นใจทุกการรักษา อายุรับประกันภัย ตั้งแต่อายุ หนึ่ง เดือนถึง เจ็ดสิบ ปี ต่ออายุได้ถึงอายุ แปดสิบเก้า ปี คุ้มครองยาวๆถึงอายุ เก้าสิบ ปี หมายเหตุ อายุ หนึ่ง เดือนถึง สิบ ปี สามารถซื้อได้เฉพาะแผน หนึ่งพันสองร้อย สองพันสองร้อย สามพันสองร้อย เท่านั้น สาม คุ้มครองค่ารักษาส่วนเกินสิทธิ์ สบายใจมากขึ้นเมื่อนอนโรงพยาบาลและผ่าตัด สำหรับค่ายาค่าเวชภัณฑ์ ค่าบริการทางการแพทย์และการพยาบาล ค่าแพทย์ผ่าตัด กรณีที่เข้ารับการรักษาตัวโดยการผ่าตัด สบายใจมากขึ้น ด้วยความคุ้มครองค่าผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเป็นสองเท่าจากค่าผ่าตัดทั่วไป ส่วนที่เกินสิทธิ์หมายถึง ส่วนที่เกินวงเงินผลประโยชน์สูงสุดสำหรับหมวดที่สองและหมวดย่อยที่ สี่จุดสาม สี่ คุ้มครองชีวิตได้เต็มที่ อิสระตามใจคิด สามารถแนบสัญญาประกันชีวิตหลักและสัญญาเพิ่มเติมได้หลากหลาย ตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน ห้า คุ้มค่าสองต่อ ทั้งส่วนลดค่าเบี้ยประกันภัย และสิทธิ์ลดหย่อนภาษี รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยปีต่ออายุ สิบเปอร์เซ็นต์ หากลูกค้าไม่มีการเคลม และสัญญาเพิ่มเติมมีผลบังคับต่อเนื่อง ติดต่อกัน สาม รอบปีกรมธรรม์ประกันภัย เบี้ยประกันภัยสุขภาพ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ตามเงื่อนไขของกรมสรรพากร สอง กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ได้แก่ กลุ่มคนทำงานที่มีรายได้ประจำ ลักษณะทั่วไป อายุ ยี่ สิบถึงสามสิบห้า ปี อาชีพ พนักงานประจำทั้งของราชการและบริษัทเอกชน ที่เป็นกลุ่มวัยเริ่มทำงานจนถึงระดับผู้จัดการ จุดประสงค์การซื้อผลิตภัณฑ์ เป็นจุดเริ่มต้นการวางแผนด้านสุขภาพ ต้องการเพิ่มเติมความคุ้มครอง ด้านการรักษาพยาบาลจากสวัสดิการที่มีอยู่ เพื่อให้ครอบคลุม ค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้ง ต้องการใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีจากการทำประกัน แผนความคุ้มครอง MEA Extra ที่แนะนำ แผน สองพันสองร้อย แผน สามพันสองร้อย แผน สี่พันสองร้อย แผน หกพันสองร้อย กลุ่มคนมีครอบครัว ต้องการวางแผนค่ารักษาพยาบาลให้แก่บุตร ลักษณะทั่วไป อายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า ปี สถานะแต่งงานมีครอบครัวและมีบุตรแล้ว จุดประสงค์การซื้อผลิตภัณฑ์ ต้องการซื้อความคุ้มครองด้านการรักษาพยาบาลให้แก่บุตรของตนเอง เพื่อเป็นการแบ่งเบาค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลในแต่ละครั้ง ต้องการให้บุตรของตนเองเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดเมื่อเกิดการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บ แผนความคุ้มครอง MEA Extra ที่แนะนำ แผน หนึ่งพันสองร้อย แผน สองพันสองร้อย แผน สามพันสองร้อย ติดตาม EP สอง ต่อไปนะคะ